สวัสดีค่ะ คลิปนี้กิ่งก็จะมาอัปเดตรถตู้พร้อมใช้งานสภาพนางฟ้าให้กับทุกท่านได้รับชมกันนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็น Commuter ปี 2017 จด 2018 นะคะ คันนี้ของเราใช้งานไปเพียงแค่ 109,000 โลเท่านั้นเอง ในราคาตั้งขาย 749,000 บาท ท่านไหนที่กำลังมองหารถไว้ใช้งาน หรือว่าเอาไปต่อยอดธุรกิจอยู่นะคะ ติดต่อมาหากิ่งได้เลยที่เบอร์ 0820726152 ลูกค้าจะได้รถสภาพดีๆนะคะ ไปใช้งานปัญหาไม่จุกจิกแน่นอนนะคะ รุ่นนี้เขาก็มาพร้อมกับตัวไฟหน้าเดิมๆเลยนะคะ รายละเอียดชุดโคมไฟใสๆสวยๆแบบนี้เลย ไฟแท้ไฟเดิมนะคะ ไม่มีรอยแตกรอยงา ก็จะได้ไปพร้อมกับตัวไฟตัดหมอกให้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ กระจังด้านหน้า2เส้นเงาๆแบบนี้เลย รุ่นนี้จะเป็นตัวโฉมหน้าสั้นหลังคาสูงนะคะ นี่เลย โครงสร้างเดิมๆ รถไม่มีพลิกคว่ำชนหนัก ไม่มีจมน้ำ รายละเอียดบอดี้เดิมๆเลย เหลี่ยมสันของตัวรถสวยงาม ลูกค้านะคะก็จะได้ไปพร้อมกับตัว ล้อขอบ 15 นะคะ ยางปี 2021 เลย ตัวโครงสร้างนะคะ โครงสร้างเดิมๆเลยในส่วนของตัวซุ้มล้อ อันนี้ก็จะเป็นรถที่ยังไม่ได้ทำการล้างปรับสภาพแต่อย่างใดนะคะ ก็อาจจะมีริ้วรอยตามการใช้งานทั่วไป แต่ว่าล้างปรับสภาพไปจะได้รถเหมือนใหม่แน่นอน เหลี่ยมสันของตัวรถสวยงาม ความเว้าความโค้งต่างๆ ไม่มีรอยบุบรอยร้าวเลยนะคะ ท่านไหนที่สนใจหรือว่ากำลังมองหารถอยู่ ติดต่อมาหากิ่งได้เลย มีรถพร้อมส่งมอบให้กับพี่ๆแล้วนะคะ ก็จะบอกว่ารถตู้ตอนนี้เป็น รถที่ขายดีและเป็นที่ต้องการในท้องตลาดค่อนข้างมากเลย นะคะ ตัวบอดี้รถในส่วนของตัวด้านท้ายนะคะ ก็จะได้เป็นโครงสร้างเดิมๆ ไม่มีชน ไม่มีรอยชนมาแต่อย่างใด ไฟเบรกดวงที่ 3 ติดมาพร้อมนะคะ พร้อมกระจกมองหลังให้ด้วย ตัวฝาท้ายนะคะ ก็เดิมๆเลย ตัวสัญลักษณ์ของ Toyota ติดอยู่ครบทุกตัวอักษรเลยนะคะ ในส่วนของรายละเอียดตัวไฟท้ายนะคะ เหลี่ยมสันสวยงาม ไม่มีรอยแตกแต่อย่างใด กระจกบานแท้บานเดิมนะคะ ไม่มีการเปลี่ยนถอดเลย part serial ต่างๆ อยู่ครบนะคะ แต่ว่าแสงอาจจะเยอะนะคะ ต้องขออภัย ในส่วนของตัวล้อนะคะ จะเป็นล้อกระทะขอบ 15 ตัวบอดี้รถเดิมๆเลย เดี๋ยวพาไปรับชมภายในกันบ้างนะคะ สเปครุ่นนี้นะคะ ก็จะได้ไปพร้อมกับตัว เบาะหนัง VIP ตัวใหญ่ๆนะคะ สเปคก็คือได้ไปพร้อมกับหมอนรองคอแบบนี้ มีที่วางพักแขนให้ด้วย นะคะ ได้เป็นเบาะตัวใหญ่ๆสวยๆแบบนี้เลย ตามสเปคเดิมที่ติดมาจากทางโรงงานเลยนะคะ ด้านหลังก็จะเป็น 4 ที่นั่งเป็นเบาะ 3 แถวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรถที่ยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ จะเห็นได้ว่าโครงสร้างนี่สวยใหม่มากๆเลยนะคะ ตัวไฟตัวแอร์ต่างๆ ใช้งานได้ปกตินะคะ อันนี้ก็จะเป็นแอร์ราวตามสเปคเดิมที่ติดมาจากทางโรงงานเขาเลย มีม่านติดมาให้รอบคันนะคะ ถือว่า พร้อมใช้งานมากๆเลยนะคะ เอาไปนี่แทบไม่ต้องเอาไปทำอะไรเพิ่มเติม เอาไปต่อยอดธุรกิจได้เลย ในส่วนของด้านหน้านะคะ ชุดคอนโซลก็จะเป็นสเปคเดิมๆ ไม่มีการเปลี่ยนถอดแต่อย่างใด รุ่นนี้จะได้เป็นเกียร์แมนนวลนะคะ ตามสเปคเดิมของเขาเลย ตัวเบาะก็จะเป็นสีเทาอ่อนนะคะ รายละเอียดเบาะไม่มีรอยนะคะ อาจจะมีรอยการใช้งานทั่วไปนะคะ แต่ว่าเราปรับสภาพดูแลให้ไม่ต้องกังวลนะตรงนี้เลย ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม มาดูในส่วนของตัวโครงสร้างกันบ้างนะคะ ตามรายละเอียดเหลี่ยมสันของตัวรถนะคะ จะเห็นได้ว่าเม็ดอาร์คยังคงชัดเจน เหลี่ยมขอบประตูต่างๆนะคะ รางสไลด์ รอยเม็ดอาร์คยังเห็นได้ชัดนะคะ เรียงกันกลมสวยแบบนี้เลย ประตูสไลด์ไม่มีการเปลี่ยนถอด ไม่มีโดนมาหรือว่าปรับเปลี่ยนอะไรมาแต่อย่างใด รถโครงสร้างเดิมๆเลย นะคะ หัวน็อตเดิมๆไม่มีรอยแกะรอยถอดเลย นะคะ ใช้งาน นิ่มแน่นอนนะคะ ในราคา 749,000 จะบอกว่าในเรทราคานี้อาจจะเหลือเพียงแค่คันเดียวนะคะ ที่เหลือเรามีในสต็อกอยู่ตอนนี้ก็จะเป็นปี 2018 แล้วนะคะ เป็นโฉมตัว 2018 เลย นี่นะคะ หัวน็อตเดิมๆ ตามซอกประตูไม่มีการเปลี่ยนการถอด หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับเลย ตามสันขอบประตูนะคะ ไม่มีผิดรูปประตูไม่ตกร่องไม่ตกขอบ นะคะ เหลี่ยมสันสวยงามเลย ยางขอบประตูก็ยังคงคุณภาพเดิมๆ รายละเอียดก็จะประมาณนี้นะคะ ในส่วนของตัวภายในรถคันนี้นะคะ ฝากไว้ด้วยท่านไหนที่อยากได้รถไว้ใช้งานนะคะ มีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้าน ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ใกล้อยู่ไกลนะคะ ดูแลรายละเอียดตัวรถให้หมดนะคะ ทางเรา support ให้หมดเลย ถ้าสนใจติดต่อมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0820726152 ยินดีให้คำปรึกษาพี่ๆทุกท่าน ชมคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กิ่งด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน และพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ